สวีดัสสวัสดีนะคะวันนี้เราอยู่ในกิจกรรมจิตอาสาและพัฒนาสังคมค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าในงานเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสาธิตเป่านกหวีดค่ะแล้วก็การโบกรถค่ะเราไปดูกันเลยค่ะ
ให้รถไป อ่าเอาธงลงแล้วก็รถ โอเคครับอาจารย์หยุดรถครับ โอเคครับอ่าทีนี้ให้เด็กข้ามพอเด็กข้ามเสร็จปุ๊บรถเราจะปล่อยรถแล้วคนไม่มีทางแล้วอ่ะปล่อยรถ เกิดอุบัติเหตุเนาะก็เราก็ต้องดูด้วยรถอะเรามี
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันค่ะว่าการเป่านกหวีดและการซ้อมโบกรถของจริงเป็นยังไง ค่ะเราจะพาไปดูนะคะการโบกรถสมจริงค่ะเรากำลังเดินทางไปพื้นที่จริงค่ะนู่นค่ะนสทกำลังเดินทางมาค่ะ น้องรู้สึกไงบ้างคะกับการที่จะมาโบกรถในครั้งนี้
เฉยๆครับผม
ตื่นเต้นไหมอะ
นิดนึงนิดนึง
สามารถฝากชีวิตไว้กับนสทโรงเรียนปางมะค่าวิทยาคมได้นะคะชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับนสทของโรงเรียนนี้ค่ะเพราะว่าตอนเช้าเขาต้องมาโบกรถให้นักเรียนค่ะถ้าโบกดีก็ตายค่ะเอ้ยโบกดีก็ไม่ตายค่ะพูดผิดค่ะขออภัยค่ะถ้าโบกไม่ดีก็มีสิทธิ์อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่านสทของเรานะคะจะโบกรถเป็นอย่างไรบ้างค่ะเดี๋ยวรอรถมาค่ะ เดี๋ยวนี้นะคะเราจะไปสัมภาษณ์คุณตำรวจนะคะในการอบรมในครั้งนี้ค่ะเราเราจะไปสัมภาษณ์เขาเลยค่ะอยากจะทราบว่า ในการอบรมครั้งนี้นะคะอะไรคือใจความสำคัญนะคะ
ก็อบรมเกี่ยวกับการจราจร เพื่อความปลอดภัยของนักเรียน เวลาใช้รถไอ้ข้ามถนนตอนเช้า ข้ามถนนตอนบ่ายตอนเย็นเลิกเรียน เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าช่วงนี้ตำรวจติดภารกิจไม่ได้มาโบกหน้าโรงเรียนประจำแล้ว ทีนี้ก็จะให้พวก นักศึกษาวิชาทหารเป็นคนคอยโบกกันเองคอยดูแลพวกเรากันเองเพื่อความปลอดภัย
ไปสัมภาษณ์คนที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้นะคะ ว่าเขารู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง คุณครูของโรงเรียนนี้นะคะว่าเขารู้สึกเป็นอย่างไรบ้างเอ่อคุณครูแมนรู้สึกอย่างไรบ้างคะในการเข้าร่วมกิจกรรมอบรมในครั้งนี้ค่ะ
ครับก็รู้สึกได้รับความรู้นะครับที่สามารถนำไปใช้ได้จริง แล้วก็มีประโยชน์ต่อตัวคุณครูที่ปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็นักเรียนที่จะต้องไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยคุณครูครับ
ค่ะ และนี่ก็คือกิจกรรมทั้งหมดของวันนี้นะคะ เดี๋ยววันหน้านะคะ เราจะไปทำกิจกรรมอะไร ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ ขอปิดกิจกรรมเพียงเท่านี้ค่ะ